ส่งสัญญาณเตือนทักษิณกบดานหลัง overreact อย่าเบี้ยวดีลนายพูลเดช กรรณิการ์นักวิชาการอิสระอดีตที่ปรึกษาการเมืองนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ให้ความเห็นถึงสถานการณ์การเมืองกรณีที่นายทักษิณชินวัตรถูกสั่งฟ้องในคดีมาตรา 112 และมีข่าวลือว่าหนีไปแล้วว่าถึงขณะนี้ทักษิณยังเงียบไม่ออกมาปรากฏตัวเพื่อสยบข่าวลือที่บอกว่าหนีไปแล้วแต่เดิมผมมองว่าทักษิณคงออกมาปรากฏตัวหลังมีข่าวลือเพื่อยืนยันว่ายังอยู่เพราะข่าวลือที่ออกมาและมีการขยายผลถือว่าดิสเครดิตทักษิณอย่างแรงแต่ปรากฏว่าผิดคาดทักษิณเงียบมีแต่อุ๊งอิ๊งบุตรสาวที่ออกมาพูดว่าคุยกับพ่อแล้วไม่กังวลคดี 112 และอุ๊งอิ๊งยังกล่าวว่าคดีนี้บิดเบือนตั้งแต่แรกและเป็นเรื่องดีที่จะชี้แจงในศาลข้อน่าสังเกตคืออุ๊งอิ๊งไม่ได้ออกมาพูดยืนยันว่าพ่อยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเพียงแต่บอกว่าคุยกับพ่อแล้วซึ่งอาจเป็นการคุยทางโทรศัพท์ก็ได้ทักษิณอาจไม่อยู่จริงๆตามข่าวลืออาจออกไปตั้งหลักหรือไปเก็บเนื้อเก็บตัวการที่ทักษิณไม่ออกมาปรากฏตัวกบดานทำให้ผมค่อนข้างเชื่อว่าทักษิณกำลังถูกทำให้อยู่ในทางที่เหมาะสมหลังจากที่ทักษิณ overreact มากเกินไปหลังกลับมาอยู่บ้านได้ในช่วงพักโทษทั้งการเดินสายไปที่ต่างๆพบมวลชนประชุมครม.นอกสถานที่ ให้คำแนะนำนายกคล้ายเป็นซุปเปอร์นายกรวมถึงแสดงความเห็นทางการเมืองหลายอย่างรวมทั้งเคลื่อนไหวมีบทบาทในเรื่องการต่างประเทศการ overreact ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าย่อมเป็นสิ่งขัดกับสิ่งที่ทักษิณขอความเมตตากลับบ้านตั้งแต่แรกว่าอยากกลับมาเลี้ยงหลานอยากกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติเป็นคนธรรมดาไม่ยุ่งการเมืองคนที่เมตตาคนที่สงสารเห็นใจทักษิณที่อยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลานก็ต้องรู้สึกว่าเหมือนถูกหลอกและเสียคนไปด้วยที่ไปเชื่อหรือรับรองว่าทักษิณจะกลับมาเลี้ยงหลานดีลลับมีจริงหรือไม่ผมอยากจะให้ข้อสังเกตแบบนี้ครับถ้าดีลลับไม่มีจริงฉะไหนเลยพรรคเพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้แบบหักพรรคก้าวไกลและได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเสียด้วยทั้งที่ในตอนนั้นพรรคฝ่ายอนุรักษ์ถึงสองพรรคก็เตรียมพร้อมรับเป็นนายกและร่วมรัฐบาลเพื่อช่วย control ทิศทางรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำดีลลับมีข้อตกลงอะไรไม่มีใครทราบได้แต่คาดเดาได้ถูกต้องแน่ๆว่าสาระสำคัญคือทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะต้องวางจุดยืนตนเองให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยส่วนรวมและทำให้ประเทศมีความสงบสุขและอาจมีข้อเสนอเพิ่มเติมเสริม option ว่า สามารถทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ด้วย ครั้นเวลาผ่านมาจนถึงขณะนี้ ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลมาแล้วหลายเดือน หลายสิ่งหลายอย่างพรรคเพื่อไทยยังไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงการวางจุดยืนเป็นของตัวเองให้ปรากฏชัดได้ ขณะที่พรรคก้าวไกลก็อ่านออกว่าดีลคืออะไร จึงไม่ยอมปล่อยมือเพื่อไทย และคล้องคอเพื่อไทยไว้ โดยไม่พยายามแตะต้องทักษิณ รวมทั้งไม่เป็นฝ่ายค้านเต็มสูบ เพื่อทำให้เพื่อไทยไม่สามารถกำหนดจุดยืนตัวเองได้ แต่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เหยียบเรือสองแคม เพราะเป็นห่วงฐานมวลชนของตน และเมื่อประกอบรวมเข้ากับการโอเวอร์รีแอคของทักษิณ ซึ่งมองไม่เห็นเลยว่าจะเป็นประโยชน์แก่ดีลตรงไหน หรือทักษิณอาจกำลังกลับมาสร้างอิทธิพลทางการเมือง เพื่อต่อรองอีกครั้งตามบทถนัด ก็เลยนำมาสู่การที่จะต้องเตือนให้ลดการ react และตั้งใจจริงปฏิบัติตามดีล นาทีต่อจากนี้จึงเป็นความเป็นความตายของทักษิณและรัฐบาล ที่จะต้องอยู่ในที่ในทางที่เหมาะสมและเดินให้ถูกทาง รวมทั้งต้องไม่หัวชนฝาเดินหน้านโยบายอะไรที่หลายฝ่ายกังวลและอาจงานเข้า อีกทั้งจะต้องประเมินตัวเองใหม่ว่า วันนี้ต้องพึ่งฐานเสียงจากไหน ต้องยอมรับว่าฐานเสียงเชิงอุดมการณ์ส่วนใหญ่นั้น เสียไปให้ก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคสุดขั้วแล้ว ไม่มีทางและไม่มีประโยชน์เรียกคืน แต่จะต้องสร้างฐานเสียงใหม่จากผลงานการทำงานเท่านั้น โดยเฉพาะฐานเสียงที่เกิดจากผลงานทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีเครดิตจากผลงานในอดีตการันตี ผมคิดว่าทักษิณและผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย ที่ผ่านประสบการณ์การเมืองร่วมกับทักษิณมานาน คงรู้ว่าพลังอำนาจทางการเมืองที่แท้จริงคืออะไร และฐานเสียงของจริงที่ยั่งยืนคืออะไร ในยุคที่เสื้อแดงเฟื่องฟูก็ยังไม่ชนะ และการเมืองไทยเป็นการเมืองระบบหลายพรรค รัฐบาลออกมาในรูปเป็นรัฐบาลผสม หมายความว่าไม่ต้องถึงกับชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่ง ก็สามารถเป็นรัฐบาลได้ หากมีผลงาน อีกทั้งได้รับความไว้วางใจ ถ้าผมเดาไม่ผิด ทักษิณคงกบดานไปถึงใกล้วันที่ 18 มิถุนายน หรือปรากฏตัวทีเดียววันที่ 18 ซึ่งเป็นวันที่อัยการนำตัวสั่งฟ้อง คุณเดชกนิกา 2 มิถุนายน 2567
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน